ปีนี้พี่จ๊ะจ๋าตั้งใจมากค่ะ อยากเป็นดรัมเมเยอร์ ขอคุณแม่เป็นนะคะ ต้องตื่นตั้งแต่เช้า นางบอกจะมาตีหนึ่ง อุ้ย แค่ตีสี่กว่าก็หนาวจะแย่ สิบสาม องศานะลูก อุ้ย ดูสิคะแต่ละคนถึงกับห่มผ้าห่มกันมาเลย ยอมใจในความอยากสวยของแต่ละนางจริงๆเลยนะคะ ดูสิคะเด็กๆทุกคนเก่งมากเลยค่ะ ตื่นกันมาตั้งแต่ตีหนึ่งก็มีเนี่ยตัวเล็กๆจ้อยๆเนี่ยนะคะ ด้วยความที่เด็กๆมาแต่งตัวและแต่งหน้าทำผมกันเยอะมากก็จะไม่ทันนะคะ สี่สิบ คนนี่พี่จ๊ะก็เพิ่งทำผมเสร็จไปนะคะ แล้วก็แต่งหน้าเดี๋ยวรอเติมแต่งตอนแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ตอนนี้คือนั่งรอแต่งตัวค่ะ มาตั้งแต่ตีสี่แต่งตัวเสร็จตอนแปดโมงค่ะ รีบถ่ายรูปนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องรีบไปเข้าขบวนให้ทันด้วยค่ะ ตอนนี้เริ่มเดินกันแล้ว นี่รีบมาบึงมาเข้าแถวเพื่อที่จะเดินขบวนพาเหรดกันนะคะ และนี่พี่จ๊ะก็อยู่หลังสุดค่ะ นี่ ก็สวยงามตามความตั้งใจของนางนะคะ และนี่ก็เป็นวงดุริยางค์ของโรงเรียนเมืองใหม่วิทยาค่ะ ตามมาด้วยริ้วขบวนทัพนักกีฬา และสีต่อมาก็คือสีชมพูของพี่จ๊ะจ๋านั่นเอง เดี๋ยวรอชมนะคะว่าพี่จ๊ะจ๋าอยู่ตรงไหน มีผู้ปกครองไปให้กำลังใจบุตรหลานกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เด็กๆวันนี้แต่งตัวกันสวยงาม ผู้ปกครองก็ตื่นเต้นกันไปด้วย รวมถึงคุณปู่คุณย่าของน้องจ๊ะจ๋าด้วยนะคะ ตอนนี้กำลังหาหลานสาวตัวเองค่ะว่าอยู่ตรงไหน
แม่มาถ่ายรูปไป ไหนทีมจ๊ะจ๋าอยู่ไหนอะสีไม่เห็นเลย ใจของใจของครูเออแล้วไม่เห็นน่ะบอกให้มา
อ้าว ไม่เห็นหน้าเลยเห็นแต่ขาวๆ
อากาศหนาวมากนะคะ สังเกตจากผู้ปกครองหลายๆท่านค่ะ ตอนนี้ใส่เสื้อกันหนาวหนาเตอะกันเลยทีเดียว แต่เด็กๆสุดยอดมากค่ะ ทนหนาวเก่งมากลูก ตัดภาพมาที่โรงเรียนเลยแล้วกันนะคะ ตอนนี้คือขบวนได้เดินมาถึงโรงเรียนแล้วเรียบร้อย แล้วก็เป็นกลุ่มสีของ พี่จ๊ะจ๋าที่ตามของกลุ่มโรงเรียนมานะคะ นี่ขบวนของสีชมพูเป็นขบวนแรกนะคะ หลังจากของขบวนโรงเรียนนะคะ เป็นสีแรกที่เข้ามา แล้วก็ตามมาด้วยสีแดง สีเขียว สีฟ้าค่ะ พี่จ๊ะจ๋าเดินผ่านเราไปแล้ว
ที่ให้ความอนุเคราะห์ในการส่งเสริมสนับสนุน
เด็กๆแต่ละคนแต่ละสีแต่งตัวได้น่ารักสวยงามกันมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายนะคะ สวยหล่อกันทุกคนเลยทุกสีเลยค่ะวันนี้ เห็นแล้วตื่นตาตื่นใจจริงๆเลยนะคะ แล้วก็ต้องยอมใจเด็กๆเลยค่ะ วันนี้อากาศหนาวมาก แต่เด็กๆก็ยังมีความรับผิดชอบนะคะ ไปตรงเวลาแต่งตัวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ ปีนี้น้องเจ้าขาก็เป็นนักกีฬาเป็นกองเชียร์นะคะ ไม่ได้เป็นดรัมเมเยอร์แบบพี่จ๊ะก็ดีไปหน่อยนะคะ แม่จะได้ดูแลได้ทั่วถึง ถ้าเป็นทั้งสองคนนี้แม่วิ่งแย่เลย
เอาถ่ายรูปหน่อยเอาถ่ายรูปกับหลานหน่อย
ตามด้วย
แล้วก็ได้เวลาเดินขบวนพาเหรดเข้าสู่สนามกีฬาแล้วค่ะ สีชมพูมาเป็นสีแรกนะคะ แล้วก็ตามด้วยสีแดง สีเขียว สีฟ้านั่นเอง
ถือป้ายโรงเรียนเด็กชายพลวัฒน์ศรีนาน้อยค่ะ
ผู้ถือป้ายโรงเรียนครับเด็กหญิงนัชรา เด็กหญิงชุติการน้อยสิงห์ ผู้ถือพานพุ่มเด็กชายบุญวรศรีคำโมเด็กหญิงนัทรินรัตน์เมตตา ผู้อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์เด็กชายธนวัฒน์หานจงชัยเด็ก ขอบคุณครับผู้อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์เด็กชายธนวัฒน์หานจงชัยเด็กหญิงนเรศรัตน์เมตตา ผู้ถือพานพุ่มเด็กชายสุภาเลิศสิงห์โมเด็กหญิงนัทธิดาสุริยพันธ์ และตามด้วยวงดุริยางค์วาทิตโรงเรียนเมืองใหม่ธงชาติธงโรงเรียนและธงตราสัญลักษณ์ครับ หญิงไฟดานครจันทร์เด็กหญิงธนิดารุ่งเขาเด็กหญิงรัชยาคนคอเด็กเด็กชายธนาทิพย์สมใจเด็กหญิงวิทยาพรวิเศษศรีเด็กหญิงจิรัตยาโคตวงศาเด็กหญิงยานิสาชัยเจริญเด็กหญิงดวงธนูวิชาโชติเด็กหญิงวรวรรณศรีสมบัติเด็กหญิงนัทนันจักรเด็กเด็กหญิงธนาภาราชาวงศ์เด็กหญิงธนาการพักดีราชเด็กหญิงทิพยธิดาพงศ์โพนิเด็กหญิงธราธรพุ่มสถิตเด็กหญิงนัทนัทขอไปครับนัทชารุ่งภูบาลเด็กหญิงปริยากรเนตรธนภูมิตามด้วยครับนักกีฬาสีชมพูนะครับครับชาวสีชมพูชมพูพัทลุง
ตอนนี้ขบวนสีแดงเข้าแล้วนะคะ ถือป้ายโรงเรียน
ขบวนพาเหรดได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ แต่รูปและความน่ารักของพี่จ๊ะจ๋ายังมีอีกเพียบ ขออวยอีกหน่อยละกันนะคะ ขอส่งท้ายคลิปนี้ด้วยความน่ารักของพี่จ๊ะจ๋าและผองเพื่อนนะคะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องจ๊ะจ๋าเจ้าขา Lovely กันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบายค่ะเด็กๆ
Somebody who go too far.